สวัสดีครับวันนี้มาดูหลังดูดไขมันที่ขาแล้วก็ท้องนะครับ
ค่ะ
นี่ก็ประมาณเดือนครึ่งและหลังทำนะครับเราก็มาดูผลกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
อันนี้ขาลดลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะขาลดลงไปเยอะมากค่ะเยอะเยอะแบบ
ลงไป10เซนแล้วเราลองดูรูปก่อนหลังก็จะเห็นเลยแหละครับว่าก่อน
เกินคาด
ขาต้นขาจะใหญ่มากเนาะแล้วก็พยายามลดน้ำหนักมานานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ นานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะแต่มันไม่เป็นผล
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราดูเรื่องดูดไขมันมา
ค่ะ นั่งดูมา5-6 ปีเหมือนกัน
5 ปีเลยเหรอครับโอ้
ค่ะดูคลินิกนู้นคลินิกนี้แต่มาสะดุดที่คลินิกคุณหมอสมยศอะคลินิกดรีมอะทีนี้
อ๋อ
เพราะว่า
ก่อนอื่นเลยก็เลยเข้าไปดูรายชื่อคุณหมอก่อนในไอ้รายชื่อโอสถสภาที่
แพทยสภา
เป็นชื่อ ค่ะ
ดูแพทยสภาเช็คว่าเป็นแพทย์
ค่ะดูใช่ใช่ค่ะว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางไหมก็โอเค
เฉพาะทางหรือเปล่าใช่ไหมครับ
แล้วก็มาเจอที่ตัดสินใจดูดกับคุณหมอเลยก็คือมีอยู่คลิปหนึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าจะดูดให้มันเห็นผล
อ่า
ก็คือต้องวางยาไม่ใช่ที่โฆษณาแบบนอนเล่นโทรศัพท์ชิลๆแล้ว
อืม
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 ที่ถ่ายมาตอนรีวิวที่ว่าขาข้างหนึ่งบวมขาครึ่งข้างหนึ่งเล็ก
อือฮึ
ก็คือเขาจะโฆษณาเหมือนกับว่าก็คือดูดปุ๊บสวยเลยหายไปเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เหมือน
คือ คือที่ใหญ่เพราะใหญ่ใส่น้ำเกลือมาใส่เข้าไป
ใช่ที่ใหญ่เพราะใส่น้ำเกลือ
เขาก็ดูดน้ำเกลือออกมันก็เล็กลง
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเรามาเจอเคสจริงมันเป็นเรื่องจริงที่คุณหมอพูดเพราะว่า
อ่า อ่า
ดูดปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการบวมอะไรมันยังไม่สวยเลยหรอก
ใช่มันไม่ใช่มาสวยได้เลยก็ต้องรอ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เวลาสัก3-4 สัปดาห์เหมือนกันนะครับ
ใช่
งานขาเป็นงานที่ถือว่ายากเนาะเราก็ต้องละเอียด
ใช่ค่ะ
ใช
แล้วเห็นบอกว่าศึกษามากี่ปีนะคะ
่
4-5 ปีเลยค่ะเพราะว่ากลัวมากเพราะว่ามันจะมีเห็นเขารีวิวมันจะมีผลเสียดูดแล้วเป็นบุ๋มเป็นอะไรแล้วไม่รับแก้
อื
อ๋อแล้วก็
ม
อันเนี้ย
แผลด้วยเนาะแผลเยอะเพราะว่าของเราเนี่ยยิ่งเราแผลขึ้นง่ายเนาะเกานิดเดียวก็เป็นรอยดำแล้วก็นูนขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็แผล ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ตอนทำอะคุณหมอทำแต่ว่าตอนแก้อะส่วนใหญ่เขาไม่รับแก้เรากลัวตรงนี้ไงคะ
อืม อืม
อ๋อต้องระวังเนาะเพราะว่าแก้หมอก็มีคนติดต่อแก้มาที่นี่เยอะมากอะนะครับแต่งานแก้ส่วนใหญ่ที่ทำกันมาพังเนี่ยต้องถือกระฉีดไขมันร่วม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
กับการเกลี่ยไขมันใหม่อะซึ่งอันเนี้ยค่าใช้จ่ายมัน3 เท่าของการดูดทำปกติเนี่ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องคิดดีๆเนาะจะตัดสินใจทำที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ต่อเรื่องที่ว่ารอยเป็นรอยคนที่เป็น รอยค้ำง่ายเป็นรอยช้ำง่ายอย่างเช่นอย่างเงี้ยรอยเป็นยุงกัดนิดเดียวเกาก็จะดำเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ยการที่เราดูดไขมันแล้วไม่ซ่อนแผลที่คนเขาบอกว่าเข็มเท่ารอยปากกาเนี่ย
อืม
ไม่
เขาก็จะ
ไม่จริงค่ะ <chuckles>
ไม่จริงนะเพราะรอยปากกามันเขาจะถ่ายมาให้เฉพาะวันที่ทำผ่าตัดแต่หลังผ่าตัดมันจะเริ่มดำขึ้นดำขึ้นนูนขึ้นเรื่อยๆแต่เขาไม่ถ่ายมา
อืม
ใช่
นะอย่าโดนหลอกเพราะว่าคำว่ารูเล็กเท่ารูปากกาแต่ถ้ารูปากกาแต่มันอยู่ข้างหน้าขา
อืม
ค่ะ
อืม
มันก็ดูไม่จืดหรอกครับ
อันนี้เดี๋ยวเราก็คนไข้ถกขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวขอดูนะว่าซ่อนแผลยังไงเราถึงจะไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยว
ดูตั้งแต่
หมุนให้ดูนิดนึงนะคะ
กางเกงในมาก็ยังไม่เห็นบิกินี่เลยก็ไม่มีเลยนะครับจนมาถึงเข่าเลยซึ่งจริงๆเราดูดลงมาถึง
ไม่มีค่ะ
หัวเข่าใต้ สะบ้านี่เลยนะ
อือหือ
ก็ยังไม่มีรอยนะครับเดี๋ยวลองดูด้านข้างดีกว่าด้านข้างหลายๆคนหลายๆคลินิกก็ดูดไปก็จะเจาะรอยไปเรื่อยๆนะแต่ของเราเนี่ยไม่มีเลยนะครับดูด้านหลังก็
อืม ค่ะ
ไม่มีเนาะมีรอยก็อยู่ที่ก้นอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
รอยพับที่ก้นดูอีกข้างนึงนะครับ นี่อันนี้ก็ไม่มีรอยด้านข้างด้านหน้านี่ก็ไม่มีรอยเลยนะครับทั้งหมดอยู่ในบิกินี่หมดเลยนะครับ
ค่ะ อืมแล้วจริงๆแล้วพอเราได้ศึกษาหาข้อมูลละเอียดแล้วอะค่ะพอเราตัดสินใจทำผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเพื่อนๆทักยังไงบ้าง
ก็เพื่อนๆกรี๊ดเลยเพราะว่าขาเรียวมากเหมือนตอนสมัยวัยรุ่นน่ะค่ะ
เขา10 เซนอะที่ต้นขาตรงด้านเนี้ยที่มองว่า
ค่ะ หายไปเยอะเกินความตั้งใจของเราแต่คุณหมอก็
หายไป
อืม
บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าดูดอะ ก็จะเห็นผลทีนี้ก็ยังนึกในใจว่ามันจะเป็นเหมือนที่คุณหมอพูดไหมแต่ทีนี้พอมาดูดกับคุณหมอก็คือ
อืม
หายไปเยอะจริงๆแล้วก็ ตอนเขาเรียกว่าอะไรพอหลังเสร็จการดูดอะคุณหมอมีการดูแล หลังตอนดูดอะค่ะอย่างมันเป็นพังผืดเป็นอะไรไหมคุณหมอดูแลให้เราตลอดอัน
เอาน้ำเกลือเจาะออกฉีดยาสลายพังผืดอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีสลายพังผืดให้เยอะแยะไม่ได้เหมือนคลินิกอื่นที่ว่าคือตอนดูดแต่พอตอนมีปัญหาเขาจะ ไม่แก้ไข
ไม่สนใจ
อ๋อไม่ดูเลยอันนี้เราดู1
ใช่ค่ะ
เดือนนี่มาสักห้าโอ้7-8 ครั้งเนาะใช่ไหมเพราะ
ค่ะมาบวกบ่อยแทบทุกวันค่ะ
บ่อยทุกวันแล้วก็ 1 อาทิตย์มาสัก
อืม
ค่ะ
ครั้งหลังจากนั้นนะครับก็ได้ผลดีหลังจากที่
ค่ะ
ค่ะ
เราติดตามกับหมอมาตลอดเลย1
อื ม
ค่ะ
เดือน2 เดือนเราก็ยังจะเจอกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนไข้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องแบบได้เจอกับคุณหมอทุกครั้งหรือคุณหมอนัดติดตามตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมันรู้สึกดีดีกว่ามากที่ว่าเรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นเพราะว่าเออเวลาเรามีปัญหาอะไรคุณหมอคอยดูคอยแก้ให้เราจริงๆไม่ใช่ว่าทำไปเฉยๆแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกดีมากตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะเนาะแล้วมีแผนอยากทำอะไรกับคุณหมอต่อไหม
อยากทำตรงแขนอีกค่ะ <chuckles>
อืมไหนอ่ะให้คุณหมอประเมินให้ดูแล้วกันถ้าสมมติจะดูดแขนกับคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะดูยังไงบ้าง
อ๋อนี่ก็ดูดแขนได้
แขนก็มีหน้าท้องแขนเนี่ยครับซึ่งก็เป็นส่วนที่เกินนะครับถ้าดูดแขนก็อย่าลืมเนาะห้ามไปดูดตรงนี้นะครับตรงข้อศอกเนี่ยหลายๆที่ผิดก็ไปดูดตรงนี้แล้วปรากฏว่าแหว่ง
อือหือ ค่ะ อ
หนักกว่าเก่า
ื ม
ดูดแขนต้องดูดจากทางรักแร้นะครับอืม
ค่ะ โอเคก็มีแผนอยากทำแขนต่อเนาะให้มันเหมือน
แขนต่อ
balance กันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าข้างล่างเล็กสวยแล้ว
ใช่ครับ
อื
เริ่มไป 7 เซนแล้ว
ม
ค่ะแล้วก็เลือกคุณหมอทรงยศเพราะว่าบางคลินิกอ่ะเวลาที่มีปัญหาเขาไม่รีวิวไงเขารีวิวแต่ตอนดูดตอนที่
นะ อืม ค่ะ
จะทำแต่หลังทำเขาไม่รีวิว
เออเราก็ต้อง
อืม
search ดูด้วยเนาะว่าเคสหลุดเคสไม่ดีอะไรยังไงเนาะอืม
ค่ะต้องให้ คนไข้อ่ะ ศึกษาให้ดีค่ะคนที่จะทำอ่ะไม่งั้นพอทำไปแล้วอ่ะมันจะหนักกว่าตอนที่เรายังอ้วนอยู่อีกนะเวลามีปัญหาขึ้นมา
อืม
มันแก้ไม่ได้
จริงๆเนาะโอเคก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็ให้ความรู้กับ
ครับ ดีนะครับก็ได้
คนอื่น
คือเป็นคนที่ศึกษาอย่างละเอียดนะใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าหลายๆคนดูดไขมันแล้วคิดว่าจะเอาง่ายๆไว้ก่อนไม่ต้องศึกษามากเออเน้นถูกหรือไม่เน้นรีวิวเยอะเห็นแค่รีวิวเยอะแต่ไม่ได้ศึกษาอะไรเพราะว่าของบางที่เขาก็ไม่ได้ถูกนะแต่ว่ารีวิว
อืม เน้นถูกเน้นถูกเอา อืม
ค่ะแต่รีวิวเยอะค่ะ
เยอะทำแพงแต่ทำไม่ดีอ่ะทำมาแล้วมาแก้กับที่เนี่ยเยอะมากเลย
ใช
ใช่เพราะว่าแผลมาเต็มแถมเป็นคลื่นแหว่งเนี่ยเยอะมากเนาะ
่ อืมโอเคไงก็ฝากไว้เนาะเพราะต้องศึกษาให้ดีแล้วก็
ค่ะ ใช่
หาคุณหมอที่เชี่ยวชาญนะคะ
อืม แล้วก็ให้วางยาสลบให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าถ้าเราแค่ยาชาเฉยๆเล่นโทรศัพท์ไป
อืม
ไม่ได้ผลค่ะ
สนุกไป ไม่ได้ผลแถม
อืม
ไม่จริงค่ะค่ะ
แหว่งเนาะ เป็นเรื่องหลอกลวงนะครับอืม
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ